สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวแปร var ตัวแปร var นะครับ เราจะใช้ตัวแปร var เมื่อเราไม่ขี้เกียจจะเขียน type มันหรือว่าไม่รู้ว่า type มันคืออะไรนะครับ แต่ส่วนมากตัวแปร var จะเป็นไปตามค่าที่เรา assign ให้นะครับผม โอเค ก็คือเราจะประกาศตัวแปร var ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะ var แล้วก็ชื่อตัวแปรเช่น v แล้วกัน เท่ากับสมมุติผมอยากให้มันเป็น int int แบบนี้นะครับ หรือผมอยากให้มันเป็น long float double แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวแปร var ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องการเขียนตัวอักษรเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันเป็น type อะไรนะครับ อย่างเช่น long ก็จะ L float ก็จะ F D ก็จะ double หรือ 0B ก็จะเป็น bit นะครับ 0x ก็จะเป็น hex นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในโปรเจกต์หลักของผมนะครับ ผมใช้ตัวแปร var ในการหลังเราเอาตัวแปร var มารับค่าที่เรา split ข้อความที่ client ส่งมานะครับ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าค่าที่มันออกมามันจะเป็น array of string แต่เราขี้เกียจเขียน type มันนะครับ เราก็เลยใช้ตัวแปร var แทนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ